สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับอาร์ตจากช่อง ArtBake คลิปนี้นะครับจะชวนทุกคนมาทำขนมปังหมูหยองนะครับ จะเป็นแบบ twist หรือว่าเอามาใส่ไส้แล้วก็ถักเปียขึ้นรูปกันนะครับ เพิ่มลูกเล่นให้กับขนมปังหมูหยองของเรา ตัวนี้นะครับตัวขนมปังเนี่ยมีความนุ่มแล้วก็หอมมากๆ กับไส้นะครับที่มีความหวานพอดีนะก่อนจะไปทำฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับมาดูส่วนผสมนะครับ ในโถผสมก็จะมีแป้งขนมปัง นมผง แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำเย็นแล้วก็แป้งหัวเชื้อยูดาเนะนะครับ ยีสต์ เกลือ เนยจืด มีแค่นี้นะครับ เปิดเครื่องให้ส่วนผสมของแห้งกระจายตัว ส่วนผสมของแห้งกระจายตัวนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่ของเหลวลงไปนะครับ ก็จะมีน้ำแล้วก็แป้งหัวเชื้อยูดาเนะของเรา นวดนะครับ นวดจนโดจับตัวกัน อพอโดจับตัวกันไม่เหลือเศษแป้งนะครับ เราก็จะใส่ยีสต์ลงไป จากนั้นนวดต่อประมาณ สองถึงสาม นาทีครับ นวดประมาณ สองถึงสาม นาทีให้ยีสต์กระจายตัว จากนั้นเราก็จะตามด้วยเกลือครับ ใส่เกลือลงไปเลย นวดต่ออีก สามถึงห้า นาทีนะครับ ถ้าใครไม่ทำวิธีนี้จะใส่ทุกอย่างรวมกันตั้งแต่แรกก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมจะถนัดวิธีนี้มากกว่า นวดไปนะครับ ครบ สามถึงห้า นาทีลองเช็คโดดูนะครับ ว่าแห้งหรือว่าแฉะไปไหม ของผมเนี่ยผมโอเคแล้วนะครับ จากนั้นก็ลองขึงฟิล์มเช็คโครงสร้างดู ถ้าขึงฟิล์มได้ประมาณนี้นะครับ ระดับหนึ่งเนาะนิดหน่อย ผมจะใส่เนยลงไปนะครับ ตอนนี้เลย ใส่เนยจืดนิ่มลงไป เปิดเครื่องนวดต่อนะครับ เราจะนวดต่อจนได้ฟิล์มเลยนะครับ ตอนนี้นะครับโดเริ่มเนียนนะครับ แล้วก็เริ่มไต่ตะขอขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราลองเช็คโครงสร้างโดดูก่อน เอามือแตะน้ำนะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมานะแล้วก็ขึงฟิล์มออก อ่าได้ฟิล์มประมาณนี้นะครับ แบบนี้ผมโอเคแล้ว เดี๋ยวเราไปดูต่อที่โต๊ะกันครับ ผมจะตักนะครับ ตักแป้งโดใส่ไว้ในกล่องหรือว่าภาชนะ กล่องหรือภาชนะที่เรามาใช้นะครับ ทาด้วยไขมันหรือว่าน้ำมันก็ได้นะครับ ทาบางๆเอาไว้ จากนั้นก็รวบแล้วก็พับให้เขามีผิวเรียบตึง พับ รวบนะครับ ค่อยๆรวบไม่เป็นไรนะครับ ได้แบบนี้ โอเค จากนั้นก็ปิดฝา นะครับ ปิดฝา เราจะพักแป้งโดไว้ประมาณ หกสิบ นาที หลังจากนั้นเราจะมาตัดแบ่ง โอเคครับ ครบเวลานะครับ ลองเช็คโดดู อ่า โอเค โรยแป้งนะครับ โรยแป้งกันติด จากนั้นเราก็จะเทแป้งโดลงบนโต๊ะ แป้งที่ผมเอามาโรยนะครับ เป็นแป้งขนมปังนะครับ โอ้จะระเบิดแล้ว โอเค อ่ะ โรยแป้งนะครับ แป้งกันติดเพื่อที่จะให้ทำงานง่ายขึ้น แต่อย่าโรยเยอะจนเกินไปนะครับ จากนั้นก็ตบตบตบนะครับ แผ่โดให้มีความหนาเท่าๆกันนะครับ หรือว่าใกล้เคียงกัน ผมจะตัดแบ่งโดเป็นก้อนละ สองร้อยสี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบ กรัม ตัดแบ่งนะครับ แล้วก็ชั่งนะครับ ตัดจนครบ นะ เราก็จะ pre-shape pre-shape หรือว่าการขึ้นรูปเตรียมนะครับ ผมจะ ขึ้นรูปเป็นก้อนกลม หลวมๆนะครับ ผมไม่ได้คลึงจนเขาแน่นมากจนเกินไป จากนั้นก็วางเรียงพักเอาไว้ ทำจนครบเราก็จะคุมหน้าแล้วก็จะพักโดไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีครับ ระหว่างที่เราพักโดนะครับ เราก็จะมาเตรียมไส้นะครับ ก็จะมีหมูหยอง มีน้ำสลัดหรือว่ามายองเนสก็ได้นะครับ น้ำสะอาดหรือว่าน้ำเปล่าเนาะ จากนั้นนะครับก็ผสมให้เข้ากัน ถ้าแห้งไปนะครับ เราชอบไส้ที่เขาแบบมีความแฉะมากกว่านี้ เราสามารถเพิ่มตัวมายองเนสหรือว่าน้ำลงไปก็ได้นะครับ อันนี้เป็นน้ำสลัดโบราณนะครับ น้องสาวผมทำให้นะ ถ้าใครไม่มีเราสามารถใช้ มายองเนสผสมกับนมข้นหวานได้นะครับ โอเค ผมก็จะคลุกๆให้เข้ากันนะครับ ให้เขาเปียกๆนิดหน่อยแบบนี้ ผมโอเคละ ทีนี้นะครับก็ครบเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะใส่พิมพ์อันนี้ พิมพ์ขนาด สี่ร้อยห้าสิบ กรัม โอเค เดี๋ยวเรามาขึ้นรูปจริงกันครับ โอเค อันนี้ก็เป็นไส้นะครับที่เราทำไว้แล้วนะ ผมก็พักเอาไว้ก่อน แป้งกันติดเตรียมให้พร้อม ไม้นะครับ โอเค รีดนะครับ รีดไล่อากาศออก เวลารีดนะครับ อย่าถูนะครับ หรือว่าอย่าไถนะ ใช้ผ้า เวลาทำก็พยายามกลิ้งนะครับ หรือว่าใช้การคลึง ค่อยๆรีดนะครับ พลิกกลับด้านนะครับเราต้องเอาด้านเรียบๆลงด้านล่าง แผ่นะครับให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แผ่โดออก นะครับถ้าติดมากก็โรยแป้ง แต่อย่าโรยแป้งเยอะจนเกินไปนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราขึ้นรูปยากแล้วก็จะมีผลกับ ตัวเนื้อขนมปังนะครับเนื้อขนมปังก็จะมีความแห้งแล้วก็กระด้างขึ้น ทีนี้ผมก็ใส่นะครับใส่ไส้ลงไปตรงกลาง ใส่ลงไปเลยชอบมากใส่มากนะครับแต่ก็จะห่อยากนิดนึงนะครับ โรยนะครับใส่ลงไป จากนั้นนะครับเราก็จะพับด้านหนึ่งเข้ามา อึ๊บนะครับ พับเข้ามาแล้วก็เก็บเก็บนิดนึงนะครับ ได้แบบนี้ไม่เป็นไร ครับผมก็จะใส่ไส้ด้านบนอีกครั้งหนึ่ง ค่อยๆนะครับ ใส่นะครับ พอใส่เสร็จปุ๊บเราก็จะพับนะครับเข้ามานะพับทบลงไปเลย พยายามนะครับเก็บปลายหรือว่าเก็บขอบของตัวแป้งโดให้สนิท นะซีลให้สนิท ตบตบตบนิดนึงจากนั้นผมจะรีดนะครับอีกครั้งหนึ่ง นะเพื่อความแน่น นั่นเอง แบ่งโดนะครับออกเป็นสามเส้น ครับค่อยๆตัด เพราะว่าเราจะเอาไว้ถักเปียนั่นเอง จัดทรงนิดนึงระวังไส้ไหลออกนะครับ ค่อยๆนะครับ อันแรกก็จะดูเก๋ๆกังๆนิดนึงนะครับ นะครับก็ถ้าใครนะครับดูไม่ทันเนาะก็สามารถกดแล้วก็ย้อนกลับมาดูใหม่ได้นะครับ อพอถักเสร็จเก็บหัวเก็บท้ายให้ดีนะครับแล้วก็ม้วนเข้ามา โอเคได้เป็นก้อนประมาณนี้ นะครับวางพักไว้ จากนั้นผมก็ทำอีกหนึ่งชิ้นนะครับ เพราะว่า โดที่เราตัดไว้ก้อนละประมาณ สองร้อยสี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับเราจะใส่พิมพ์ละสองก้อน ค่อยๆถักไปนะครับ โอเคเก็บไป แล้วก็ม้วนนะครับ โอเค ซีลปลายนิดนึง ได้แบบนี้ ใส่ไว้ในพิมพ์ ทำเสร็จนะครับ เราก็จะปิดฝา ผมจะพักแป้งโดไว้นะครับ ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ นาที ผ่านไปสัก สามสิบถึงสี่สิบ นาที วอร์มเตานะครับ ไฟประมาณ สองร้อย องศาครับ ครบเวลานะครับ เรามาลองเช็คโดกัน อันนี้ก็เริ่มชนฝาแล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็ติดละ ได้ละ ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเอาขนมปังเข้าอบนะครับ ผมจะอบไฟ สองร้อย องศาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวอบขนมปังเสร็จแล้วเรามาดูกันนะครับ ว่าหน้าตาของเขาจะเป็นยังไง อืม กลิ่นหอมเลยครับ ครบเวลานะครับ ผมจะหยิบออกมาหนึ่งโลฟก่อน หรือว่าหนึ่งปอนด์ก่อนนะครับ เคาะออกจากพิมพ์ อ่ะ อันเนี้ยสีค่อนข้างเข้มนะครับ เพราะว่าไฟค่อนข้างแรงเลย และอีกอย่างตัวหมูหยองหรือไก่หยองนะครับ ก็จะมีปริมาณน้ำตาลสูงนะครับ เวลาเขาโดนความร้อนมากๆเนี่ย เขาก็จะไหม้เร็วนะ แต่ไม่เป็นไรครับ อ่ะ พักให้เย็นก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกัน ตอนนี้นะครับตัวขนมปังนะครับ หมูหยองทวิสต์ของผมนะครับ ก็เย็นแล้วนะครับ เย็นสนิทแล้วผมก็สไลด์นะครับ แล้วก็ อันนี้ นะครับ แพ็คใส่ถุง แบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวลองชิมรสชาติกันนะครับ ลวดลายเนาะ มันก็จะอยู่ที่ตอนที่เราขึ้นรูปนะครับ ว่า เนี่ย เวลาเราสานออกมามันจะเป็นแบบไหน เนาะ จากที่สไลด์นะครับ กลิ่นนี่แบบหอมมากเลย นะครับ เดี๋ยวผมขอชิมแผ่นตรงกลางแล้วกัน ตัวขอบขอบเนี่ยนะครับ จะออกไหม้นิดนึง เพราะว่าตัวหมูหยองหรือว่าตัวไก่หยองที่เราใช้เนี่ยจะมีปริมาณของน้ำตาลค่อนข้างเยอะนะครับ เวลาที่เขาอยู่ตรงขอบเนี่ย แบบ ปลิ้นออกมาอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่า ติดกับพวกฝาหรือว่าด้านข้างของพิมพ์นะครับ เขาก็จะไหม้เร็ว โอเคครับ อืม อืม นุ่มมาก อืม กลิ่นหอมมากครับ อืม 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 โอเคครับ จากที่ชิมรสชาติไปนะครับ ตัวแป้งเนี่ยมีความนุ่มแล้วก็ยังมีความฉ่ำของแป้งอยู่นะครับ คือ ไม่ได้แห้งนะครับ ไม่ได้แห้งหมายความว่าเวลาที่ผมกดเข้าไปเนี่ย สัมผัสถึงความชุ่มชื้นของตัวแป้ง หรือว่าตัวเนื้อขนมปังอยู่นะครับ แล้วก็ตัวไส้นะครับที่ผมทำเนาะ ผมทำให้ออกหวานนิดนึง เพราะเวลาที่เราสานเนี่ย จะสังเกตเห็นว่าเขาก็ไม่ได้อยู่ตรงทั่วเนาะ มันก็จะเป็นจุดๆนะ แต่เวลาทุกครั้งที่กัดไปโดนเนี่ยแบบโอ้ กลิ่นของ หมูหยองหรือไก่หยองที่เราใช้กับตัว น้ำสลัดนะครับที่ผมผสมไปเนี่ยคือแบบดีมากเข้ากันมาก คือกินไม่ต้องทาอะไรเลยนะครับ กินเพลินกินง่ายนะครับ อร่อยนะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ลองเอาไปทำดู ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาด ส่วนวันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ อร่อย อืม